ครับผมปลด ulti เลยผม ulti เลยผมแพ้ตาต้าเมื่อกี้ที่เขาเอาชีวิตผมไปนะนาคอร์ดมาปากหอกตรงกลางใจครับขอแค่สามดอกนั้นเรียบร้อยเก็บ double kill ต่อจะเอา triple kill ด้วยฮะเรียบร้อยขอคอนคิวได้ครับจากที่พลาดไปเมื่อกี้ฮะป่าหอกกลับมาโดนในส่วนของซีซีแต่มันการซีซีฮะแต่โตโร่ครับดอกหนาขนาดนี้แล้ว quad kill ขอ mega ละกันครับจากความผิดพลาดครั้งเมื่อกี้ครับเรียบร้อยเรียบร้อยกูกูไปไปไปโอ้โหหลับฝันดีแล้วเว้ย ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bayern ดัน Channel อ๋อผสมกันใช่ไหมครับอ๋อนึกว่าเป็นเพื่อนกันนะ มีป่าดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะคุณเจนฟรีดอมวันนี้พี่เจนด้วยครับพี่เจนสวัสดีครับวันนี้พี่เจนไม่ได้มากับพี่นุ่นกับโบใช่ไหมครับ <coughs> ไปเรื่อยนะผมบอกเลยผมคิดจะพูดอะไรผมก็พูดอะไรฮามั่งไม่ฮามั่งก็สลับกันไปฮะเอออะไรที่มันไม่ฮาก็ไม่ต้องขุดมันกลับมานะฮะอะไรฮาก็ขำไม่ได้ท้องฮะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มากับนุ่นกับโบแล้วครับเขามากับลุงพลกับป้าแตนนะ ไปจ้า อือฮึอือฮึชักชาอยู่ใหญ่ เตอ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 โอ้โหเราต้องฟาร์มแดงก่อนนะเดี๋ยวเราฟาร์มแดงก่อนนะครับเดี๋ยวนาคลอสทำไมนาคอสตามเมื่อกี้หรอ นาคอสตามเมื่อกี้หรอครับ ใช่พี่ตั้มป่ะใช่พี่ตั้มป่ะพี่ตั้มไม่เล่นนาคอสนะพี่ตั้มไม่เล่นนาคอสนะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คนละคนละผู้เลงนองนะ <coughs> ชื่อนายคุ้นจังเออไม่น่าไม่น่าไม่ใช่ทำคลิปดิทำคลิปครับเฮ้ยเขาทำคลิปเหรอครับ เออรอตอบอีกตาบ้าเลยครับผมเออ นี่ถ้าเจอตาเจอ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 เหมือนกันนี่รายงานตัวนะครับผมพร้อมแก้แค้นนะผมบอกเลยว่าแค้นนี้ต้องมีกระดาษชำระ มาติดตามเพจนะด้วงขอบคุณครับคุณปอยโป้ครับขอบคุณครับด้วงนะด้วงไม่ใช่ด้วงก็ล่วงนะครับ ไปครับไปก่อนแล้วฟังไปเรื่อยครับฟังไปเรื่อยครับต้นเกมฮะ ลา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 สวัสดีครับพี่มินิมาใหม่ครับโอ้โหชื่อเฟซคุณมากเลยครับพี่สวัสดีพี่มินิจ้า ไปฮะเราไป trade เลนกลางนะ trade รอ trade แล้ว trade ครับรอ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 ให้ผมด้วยฮะขอบคุณครับน่ารักพี่โจโจ้ ขอบคุณครับอุ้ยโตโร่มันเอาอยู่นะ ป่าไปหอกขู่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 อ้อป่าโดนอ่ะ ฟุก เฮ้ยบับแดงเอ้ยบับฟ้าหายโอ้อยู่นี่ตกใจหมดเลย <laughs> เอฟ ซี สลิมครับพี่บอยโอ้โหพี่บอยชอบเล่นสลิมบอยจำได้ ขอบคุณค่ะมาเล่นด้วยกันนะคะขอบคุณครับพี่จอยสรุปที่เดิมหรอไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดิมครับพี่เหมียวไม่ใช่ที่เดิมครับ แค่แค่ชื่อเหมือนเหมือนเหมือนพี่ในเพจที่เล่นด้วยกันนะพี่เหมือนชื่อเหมือนพี่ตั้มอะแต่คนละคนนะ แดงหายนาคลอสไว้แต่แล้วแดงหายไปแล้วล่าสุดนะล่าสุดนาคลอสแดงหายแล้วเหมือนจะคำรามแล้วที่เลนบนนะแป๊บหนึ่งนะน้องกำลังจะไปนะสองวิหนึ่งวิฮะมาแล้วจ้าสลิมมาแล้วแจกความสดใสฮะเปิด ultimate ลากเลยฮะแล้วปาหอกไปโดนเรียบร้อย first blood แน่นอนครับในส่วนตัวโล่ครับเรียบร้อยเก็บ first blood นะได้อยู่นะฮะแล้วเหมือนจะไม่มีตัวสดแอสเซนนะในส่วนของซาตาเปิด sprint มาแต่เรามีหอกโมกระสักปาดักไปเก็บ double kill แล้วเหมือนราวิวจะเน็ตหลุดหรือไม่รู้จะเป็นยังไงนะจะแจกเสียนะเรียบร้อยเก็บไปที่แน่นอนขอเป็นคิวสลิมได้ไหมฮะน่ารัก เอาเอาป้อมได้เลยเนี่ย ไปเลยจ้าโอ้โหสลิมเล็กหลุดนะเราฟังเลขห้องหน้าเลยครับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว add กันไปในเกมนะครับนะคอเดี๋ยวผมเล่นด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับอันนี้ไอเป็น ไอ ดี ของพี่ support นะไม่ต้อง add มานะครับไม่ต้อง add มานะไม่ใช่ ไอ ดี หลักน้องนะครับน้องเปลี่ยน ไอ ดี ไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยโอ้โหโดน solo queue ว่ะไม่ได้นะ เห็นเพื่อนปาโทรศัพท์เมื่อวาน <laughs> ดีครับสวัสดีคุณไปโป้ด้วยฮะไอดีลูกเพจค่ะใช่แล้วใช่แล้วครับพี่จอยพี่จอยเป็นแอดมินน้อง ขอบคุณครับ ไปจ้า ปิ้ว อุ้ยแล้วตอนนี้เล่นสบายแล้วตอนนี้เล่นสบายนะเราแค่ที่สองด้วยฮะโอลสตาร์แอสเซนไปแต่เหมือนว่าคันโยกแอร์ไลน์มันบินไม่ขึ้นนะ <coughs> โอ้สำลักแล้ว
Totally trust me.
โอ้โหพี่บอลเราอะขึ้นสูงจัดเลยฮะหือลาตัวนี้ฮะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ ฟาร์มก่อนนะน้องฟาร์มก่อนนะฟาร์มไม่เรื่อยฮะฟาร์มไปเรื่อยเลยเนาะ เอาแล้วใส่ Gentleman Duel เข้ามาคลากสองครับแต่เขามาเติมมาเพื่อนเขามาเพื่อนเขาเรายิ้มมาเออเสียที่ไม่เห็นมาครับแต่ส่วนของอเลนยังไม่ได้เดแอสเซนเซนนะ เนี่ย save ไว้ save ไว้ในบ้านได้บอกเลยนะเราฮะโอ้แล้วเพื่อนเรามาเติมแล้วอ้าวแล้วเป็นไฟห้าต่อสี่นะแล้วจังหวะนี้ปาหอกดักไปนะส่วนคลาเราเสียส่วนมาฟอยก็จริงนะแต่เหมือนว่าจะพลิกไฟกลับมาได้นะอันเลนแอสเซนไปแล้วเรียบร้อยโดนเก็บอีกสองตัวในฝั่งเราฮีโร่ยังไม่เสียสักคนนะขอที่หกต่อหนึ่งนะตอนนี้ผ่านไปสามนาทีสี่สิบวิเท่านั้นนะ ช่วยจ้า ปิ้วแตกหนึ่งกลางต่อฮะเออรวยคนจะรวยช่วยไม่ได้ฮะ อ่า สบายเลยตานี้ใช่ได้น้องเพชรตานี้เล่นสบายแล้วเราได้ tower เขาก่อนนะ สบายแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกับปอดีกว่าเล่นเออพี่ต้องมีนี้พี่เอาลบเกมทิ้งนี่ ห้ามถ้าเล่นแพ้แค่ออกเกมไปพี่อย่าไปลบทิ้งเจ้าน้อง หาเพื่อนเล่นครับใครเล่นมั่งครับหือมาเล่นกันในนี้เลยครับมาเล่นด้วยกันนะ ทำเอาเกือบตาย สามสามดาวเล่นได้ไหมครับเข้ามาแล้วคุณโจว่าเราเหลื่อมเราเหลื่อมกันหน่อยฮะ <coughs> มาเลยจ้าสามสิบสามดาวก็เข้ามาครับเข้ามาต้องแบกนะเข้ามาต้องแบกนะอืม
Roll with the punches, son.
เรารวยจัดแล้วโอ้โหผมเงินเท่าไหร่นะผมเงินสองพันแปดแล้วอ่ะฝั่งนู้นเงินยังพันหกอยู่เลยอ่ะ <coughs> อยากเล่นนะคุณธีรพัฒน์คุณธีรพัฒน์เข้ามาให้ทันนะครับ เออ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 โอ้พี่จอยพิมพ์ยาวมากครับกด support จะฟัง Discord ใช่แล้วโอ้โหยังไงล่ะแอดมินน้องไม่อยากขายของเลยนะไม่อยากขายของให้เลยฮะ ล่าสุดเชียร์ให้ลูกเพจกด support นะ <coughs> โอ้ยไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งเนี่ยแดงนะฮะเราบวกเลยนะพี่ๆฮะอือแล้ว power surge ก็ไปฮะเต็มหน้าเลยนะโอ้นาคอร์ดเขาไม่รู้ก็บินมายังไงจากแดนใต้ครับเรียบร้อยฮะแต่มีส่วนของจัดเป็นเบสนะมันต้องการซีซีอยู่ฮะแต่ว่า damage เราเหลือกว่าแล้วแบบนี้อันเลนเข้ามาพลาดนะคนทำผิดต้องโดนลงโทษนะแล้วเสียมาฟอสไปนะส่วนซาต้าแต่เรายังฟรีอยู่แล้วเลือกเป้าหมายไปที่นกแสกฮะแล้วเหมือนจะได้โทรของโตโร่ต่อด้วยครับเก็บไปสามตัวเสียล้านตัวเดียวฮะสามแรกหนึ่งฮะอะไรไม่มีอะไรที่จะคุ้มไม่กว่านี้แล้วฮะ ยังคุ้มอยู่ฮะไม่เป็นไรพี่บอลนะ <coughs> พี่ปิ้วพี่ปิ้วตายปาโมคุณลี <coughs> นายไม่เออนะครอดเลือดน้อยไม่เออ อาจจะเจ อยู่ในนั้นน่ะปากเขาให้หือโดนด้วยฮะซุ่มหือเกือบเกือบเกือบมีมวยแล้วเกือบเอ้ยอะไรมาอะไรมา โอเคเอาไปเลย สลิมได้มายังไงปอล่างนี้สลิมได้มัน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 ไม่ใช่ skin เพื่อนปอนมันไม่ใช่ skin อันนี้มันมันไม่ไม่ไม่ skin เลยเพื่อน เอาใหม่ช่วยกดติดตามด้วยนะครับคนละทีสองทีเพื่อให้เล่นกับปอได้เออกดทีเดียวสิครับกดทีเดียวทีสองทีมันไม่เอ็ดติดตามนะ <coughs> โอ้ยผมไออะไรอยู่เนี่ย ไอกระดกกระเดกไอกระดกกระเดกนะเฮ้ยนะคอร์ด no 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 อะดิก็มาดิ อ่ามันล้านมันไม่มี skill ในการล้านเลยนะคอร์ด ชิวๆเออชิวๆเลยน้องปุ๋ยตอนนี้สบายนะครับหลับตาเล่นยังได้เลย เฮ้ยผมหลับตาเล่นอยู่ เกินไป เกินไปเกินไปฮะอือต่อฮะโอ้โหลาดดักหน้าเลยฮะแล้วเหมือนจะดักซุ่มพุ่มครับใครโผล่มาบอกเลยว่า surprise motherfuck แน่นอนนะ ไหนเนาะไม่มีใครมาเลยโอ้ยเขาหยุดบับบูกันหมดแน่นอนนะฝั่งนู้นนะ กระโดดเลยกระโดดเลยเออเรียบร้อยปากแมวพันสองฮะเลยนะโอ้โหแล้วฟอเรนติโนเราครับ เดสเพลดดูเอลฮะได้เข้าไปฮะเรียบร้อยสามทีเท่านั้นครับอันเลนะล่วงเลยฮะปากโดนนาคอต่อครับเก็บ double kill ได้ฮะแล้วเทนไถสวยด้วยฮะพี่โตโต้เราฮะเรียบร้อยเก็บสามตัวฮะสวยจัดครับดอกนี้เป็น triple kill และเจ้า quad kill ต่อครับโตโร่เหมือนจะมาเสิร์ฟให้คิวนี้ยังไงละลายมาสลิมเก็บคอนะครับล่าสุดจะปาหน้าบ้านได้บอกเขาแล้วไม่กลัวแล้วนะครับเจ้า mega จะเอา mega kill น้องเพื่อนรวบเลยโอ้
An enemy has been defeated.
ไม่ได้จริงๆอ้าวแล้วยังบวกกันต่อนาคอร์ดมาเก็บตรงลาดไปนะแล้วเหมือนเทนพยายามที่จะไปโซนในเพื่อนครับเรียบร้อยครับโดนสวนกลับเอาแล้ว เกมมันนำอะเนาะทุกคนมันสบายสบายไม่อะไรมากมันสบายสบาย ดื่มน้ำเยอะๆครับจุ่มคอครับขอบคุณครับคุณประยุทธ์ คุณประยุทธ์ สวัสดีน้องคิวด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีน้องคิวนะ อันเลนอันเลนลูก อันเลนเอ้ยอันเลนเอ้ยทำได้ตอบได้ทำได้ตอบได้ <laughs> ปอโยนผมไม่ได้โยนนะโอ้ยมันจัดเลยพี่บอลพี่บอลสวัสดีครับ <laughs> เพิ่งมาครับคุณเต้ยนี่ครับหูฟังแทบแตก เมื่อกี้ไม่ใช่ตะโกนนะมันคือการแหกปากนะ <laughs> พี่จอย มันโยนโยนแหละโยนแหละจริงผมจะเอา mega ไงผมจะเอา mega ไงถึงตัวตายแต่ mega ก็พอฮะซาต้านะครับทำแสบนะครับเมื่อกี้ซาต้าทำแสบนะครับป้าไปเรียบร้อยโอ้โหหลบแบบบิ๊กต้อนนะบอกเลยว่าไม่น่าจะรอดครับผมปลดอติเลยผมอติเลยผมแค่ซาต้าเมื่อกี้ที่เขาเอาชีวิตผมไปแล้วนาคอร์ดมาปากหอกตรงกลางใจครับขอแค่สามดอกนั้นเรียบร้อยเก็บ double kill ต่อจะเอา triple kill ด้วยฮะเรียบร้อยขอ quad kill ได้ครับจากที่พลาดไปเมื่อกี้ฮะป่าหอกกลับมาโดนในส่วนของซีซีแต่มันการซีซีฮะแต่ตัวโร่ครับดอกหนาขนาดนี้แล้ว quad kill ขอ mega ละกันครับจากความผิดพลาดครั้งเมื่อกี้ครับเรียบร้อยเรียบร้อยกูกูไปไปไปโอ้ หลับฝันดีแล้วเว้ย ตาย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 ไปตายไปตายไป ตัวลาจะไปหวนกลับคือเราคุณสาธิตบอกพี่นัทครับผมทำได้แล้วครับทุกคนน้องทำได้แล้ว ขอบคุณสามสิบดวงพี่นัทครับพี่ขอบคุณครับ ขาบอขาบอ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นัทครับสวัสดีครับสวัสดีพี่นัทพี่นัทมาตอนน้องไม่กักคิวพอดีเลย กิ้วกิ้ว ถามได้ก็วิ่งเสียสตาร์ไม่ได้หลบปอปลาหอกไม่โดนมันหลบพี่จอยมันหลบมันหลบมันหลบ หลับฝันดีแล้วโว้ย โอ้ยขำเออตายไปเลยตายไปเลยบ้าแล้วตายไปเลยครับเราได้ไม่กล้าแล้วตายตายปล่อยปล่อยจอยเลย เออ shutdown เลยเลยเออฝั่งนู้นผมโดน shutdown สองตาติดเลยเนาะ ได้ quad kill มาได้ mega มาโดน shutdown สองรอบติดเลยฮะอยากไปโยนโจน้องบูม ดีใจมาถูกหวยฮะโอ้โห mega kill เลยพี่น้ำตาลสวัสดีพี่น้ำตาลครับพี่น้ำตาลสวัสดีจ้า เฮ้ยเฮ้ยเอาบวกต่อละครับเออเรียบร้อยฮะวิบแล้วเกิดเหมือนกันฮะล่าสุดนะอันเลน shutdown สองตัวแล้วฮะเมื่อกี้ก็เพิ่งจะ shutdown เราไปฮะโตโร่ไปยืนรับนะเบลและขนาดนั้นนะจะวัดความแข็งหรือยังไงฮะปลาหอกโดนด้วยฮะเรียบร้อยครับสลิมมาลาช็อตนะโอ้โหแต่เป็นร้านจริงๆฮะไม่ใช่ที่เราร้านนะครับร้านนี่แหละร้านลัดช็อตนะ ปาต่อครับปาต่อครับปิ้ว อุ้ยโดนหน้าอูโดนด้วย เออแต่ไม่กล้าเข้าอ่ะ วันนี้ผมแข่งชิงถ้วยพระราชทานตัวน้อง Bayern โดนแล้วครับได้ไม่กล้าครับขอบคุณสิบห้าดวงพี่เกดด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เกดศิรินคิดถึงพี่เกดจังเลย เอา dark ไหมเอา dark ไหมครับทุกคน ขอบคุณสิบห้าดวงพี่เกดด้วยครับ
ดีจราบ
ดีจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวออกลำโดนแล้วขอบคุณพี่อธิพงศ์อีกสิบดวงครับค่าน้ำผึ้งมะนาวนะครับขอบคุณครับ <laughs> อายุเท่าไหร่ครับอายุยี่สิบสองครับ ฟอร์เรนบอกไม่ได้ฆ่าสักตัว ฟอร์เรนไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยอืมน่าสงสาร
หล่อเท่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 เท
ลอเต้ลอเต้ลอเต้เลยค่รับขอบคุณครับโอ้โหนาคลอสสปินเลนนะ ปากไปฮะเรียบร้อยครับแล้วเหมือนจะโดนซีซีอย่างหนักครับกด ultimate ครอบหัวไม่ได้ฮะอันเลยครับล่วงเลยฮะ แตกไปดิมาแล้วครับเรามากันคิวกับเทพเจ้าฮะเออเทพบุตรกันป้อมฮะ เรียบร้อย สวัสดีคุณอภิสิทธิ์ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณสิบห้าดวงพี่เกดนะครับแล้วก็สิบดวงพี่อธิพงศ์นะครับขอบคุณครับ ใครเข้ามาเล่นในการนะครับเดี๋ยวรอจบเลขจบห้องนะเดี๋ยวน้องพิมพ์เลขในช่องแชทนะครับพี่ปอหล่อเท่น้องมาเยอะน้องมาเยอะสู้ๆนะพวกนี้ไอ้น้อง สู้ๆนะครับ ได้ว่า tower กลางนะแล้วเขาเหลือกันสามคนนะแต่เป็น fight ห้าต่อสี่ ได้อยู่ฮะป่าหอกไปฮะโอ้แล้วโตโร่รับอีกแล้วครับอยากวัดของนะฮะเรามีตัวโบออสลอเตอร์นะฮะดูดเลือดขึ้นเป็นข้อรอบเป็นแข้งครับหายสองแล้วครับล่าสุดแล้วป่าหอกมาตรงกลางใจอะไรครับไหลหายเป็นน้ำเลยฮะเหลือแค่นาคลอดนะจะกัน tower ได้ไหมฮะจะกัน tower ได้หรือเปล่าฮะจะกันได้ไหมจะกันได้หรือเปล่า เหลือตัวไหนอ่ะเอ้ยตัวไหน
Double kill.
เฮ้ยไม่เอาแล้วลาวิวไม่เอาเลยแล้วลาวิวไม่เอาเลยแล้วล่าสุดฮะลาวิวไม่เอาเลยแล้วฮะลาวิวไม่เอาเลยแล้วล่าสุด ผมก็ไม่เอาเลยแล้ว ฟอร์เรนไม่ได้ฆ่าเลยฟอร์เรน assist สิบเอ็ด ยังไม่จบฮะเหมือนว่าพี่ๆเข้ามาเล่นแล้วเอาคุ้มใช่ไหมครับโอ้โหเสียจ้า อายุยี่สิบสองครับสงสารฟอร์เรนเออคุณเพชรน้องเพชรอายุเท่าไหร่ครับฟังไม่ยันอายุยี่สิบสองครับ ใช่แล้วพี่จอยน้องใช้แอปหน้าเด็กนะครับ ส่งดาวยากจังเอาเลขบัญชีมาได้ไหม <laughs> พี่กอล์ฟนินจาศูนย์ห้าเจ็ดสองเจ็ดสองสามแปดสามหนึ่งณัฐวัฒน์รุ่งเรืองครับทีมบีทหารไทยครับ บาบาบามขอบคุณพี่สี่ร้อยสิบเก้าคนที่ดูจนจบนะครับใครอยากเล่นในกันครับ Diamond Commander แล้วก็ Conqueror นะครับไม่เกินสามสิบดาวเข้ามาแล้วบอกดาวด้วยนะครับ มาจ้ะ มังกรหายมังกรหายพี่ลี ผมสิบห้าจุดสิบแปดแต่ไม่ใช่ปัญหาใจเท่านั้นที่สำคัญเออหวดไว้ก่อนหวดเลยหวดหวดอย่างเดียว pentakill pentakill นี้ด้านได้มาจากแต่ไหนมา แต่ไม่รู้ damage กันนะผมว่าน่าจะได้ประมาณแสนไม่ถึงแสนห้าหรอก damage ผมเพราะว่ามันไม่ได้ late game ขนาดนั้นนะอ่าแสนอะแสนหนึ่งหนึ่งห้าเฮียสวยอยู่ฮะโอเมน